คลิปนี้จะมาพาชม Wuling Air EV กันครับ รวมถึงทดลองขับด้วยนะครับ ด้วยตัวรถที่มีขนาดกระทัดรัด แต่ทัศนวิสัยดี และสามารถนั่งได้ 4 คน มีฟังก์ชันสำหรับล็อกอัตโนมัติสำหรับคนลืมล็อกรถด้วย เหมาะแก่การวิ่งในหมู่บ้าน ขับในเมือง หรือจะไปจ่ายตลาดอย่างมากครับ Wuling Air มีด้วยกัน 2 รุ่นย่อยนะครับ ก็คือ Air EV Standard Range ราคา 425,000 บาท และ Air EV Long Range ราคา 495,000 บาท ราคาเนี่ยต่างกัน 70,000 บาท โดยรุ่น Standard เคลมระยะทางวิ่งไว้ที่ 200 กิโลเมตร ขณะที่ Long Range เคลมระยะทางวิ่งไว้ที่ 300 กิโลเมตร ต่อ Full Charge นะครับ ตามมาตรฐาน NEDC ครับ แบตเตอรี่เป็น LFP คลิปนี้จะโฟกัสที่ตัว Long Range เป็นหลักนะครับ เพราะว่าทำระยะทางวิ่งได้เยอะสุด แล้วก็คุณผู้ชมน่าจะสนใจกันเยอะด้วยนะครับ ตัวรถขับเคลื่อนล้อหลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว กำลังสูงสุด 40 กิโลวัตต์ หรือ 41 แรงม้า รถมีความยาวอยู่ที่ 2,974 มิลลิเมตร กว้าง 1,505 มิลลิเมตร สูง 1,631 มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ 2,010 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถเปล่า Standard Range จะหนักอยู่ที่ 760 กิโลกรัม Long Range จะหนักอยู่ที่ 888 กิโลกรัม มาดูที่ตัว Long Range กันครับ โลโก้ Wuling เรืองแสงขณะจอดอยู่กับที่ ตัวนี้จะมีไฟ Daytime ไฟหน้า LED ที่ปัดน้ำฝนแบบไร้กรอบ ที่ชาร์จจะอยู่ด้านหน้านะครับ รองรับการชาร์จกระแสสลับเท่านั้นที่ 2.0 กิโลวัตต์ ชาร์จ 0-100% ใน 8.5 ชั่วโมงนะครับสำหรับรุ่น Standard และประมาณ 4-5 ชั่วโมงสำหรับรุ่น Long Range นะครับ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut และช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบอิสระ 3 Link พร้อมคอยสปริง ล้อเหล็กขนาด 12 นิ้ว พร้อมฝาครอบล้อ สเปคยาง 145/70 R12 ยี่ห้อลินหลง ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ที่เปิดประตูแบบ Keyless มาพร้อมระบบปลดล็อกประตูเมื่อเกิดการกระแทกด้วยครับ ด้านท้ายไฟท้าย LED พาดยาว มีไฟเลี้ยว ไฟถอย ครบ ฝาท้ายเปิดด้วยมือ มีโช้คผ่อนแรงนะครับ เปิดออกมามีสลักสำหรับพับเบาะหลัง เพิ่มพื้นที่สัมภาระ อุปกรณ์ที่ให้มาก็มีทั้งชุดปฐมพยาบาล ชุดซ่อมยางฉุกเฉิน ไฟทับทิมสะท้อนแสง ก้าวเข้ามาภายในครับ ตัว Long Range จะได้เบาะหนังสังเคราะห์ ขณะที่ Standard จะเป็นเบาะผ้า แผงประตูมีเฉพาะสลักดึงเปิดประตู ส่วนที่เปิดกระจกจะอยู่ตรงคอนโซลกลาง ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา คันเกียร์เป็นแบบ Distinctive Rotary Gear Selector หรือเกียร์แบบหมุนนะครับ ตัวนี้ยังให้เบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold มาด้วย มีโหมดให้เลือกทั้งหมด 3 โหมดนะครับในการขับขี่ทั้ง Normal Sport Eco สามารถกดสลับตรงปุ่ม ES ได้เลยครับ ฝั่งคนขับชุดมาตรวัดแบบสี TFT ขนาด 7 นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ฝั่งซ้ายเกี่ยวกับระบบฟังก์ชันในตัวรถ ส่วนฝั่งขวาเกี่ยวกับระบบเครื่องเล่นมีเดีย พวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟแบบ USB 18 วัตต์ พร้อมที่แขวนถุงแกง 2 ตำแหน่ง จอเครื่องเสียงรองรับวิทยุ AM FM ระบบเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ลำโพง 2 ตำแหน่ง ไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนนะครับ ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารเป็น LED กระจกมองหลังปรับแบบแมนนวล และกระจกแต่งหน้าให้มาตรงแผงบังแดดทั้งสองฝั่ง แอร์ปรับได้ทั้งออโต้และแมนนวล จอมีเดียตรงกลางลื่นมากครับ มีระบบสั่งเปิดแอร์จากระยะไกลในรุ่นท็อป และมีกล้องมองหลังมาให้ด้วย ระบบแจ้งเตือนต่างๆนะครับ มีทั้งระบบแจ้งพลังงานและระยะทางคงเหลือ ระบบแจ้งสถานะการชาร์จ ระบบตั้งเวลาการชาร์จ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง TPMS กล้องมองภาพด้านหลัง เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง เสียงเตือนภายนอก ระบบปลดล็อกประตูเมื่อเกิดการกระแทก ระบบกันขโมย Immobilizer จุดยึดเบาะนั่งนิรภัยสำหรับเด็ก ISOFIX สีตัวถังมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับ สีขาว Pristine White สีเขียว Avocado Green สีเหลือง Lemon Yellow สีชมพู Peach Pink สีฟ้า Galaxy Blue และเราก็มาถึงช่วงทดลองขับกันครับ
โหมด Sport Eco Normal สามารถ
อันนี้ผมเหยียบคันเร่ง
เหยียบคันเร่งได้เลย ไป
ไหนอ่ะ
โค้งรอบวงกลมจะไปถึงข้าง
ตัวเบรกเป็นดำเบรกใช่ไหมครับ
ดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยค่ะ เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังเนาะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะคะ
มี regen ไฟเข้าแบตเตอรี่ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น ตรงเนี้ยมันจะโชว์เนาะว่า strong หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้ normal strong แล้วก็ weak ค่ะ
ให้ไปข้างหลัง
ไปข้างหลังได้ค่ะ ลองไปดูก็ได้ ที่เราเปลี่ยนเป็นสปอร์ตก็ได้ค่ะ จะได้ความเร็วขึ้นอีกเนาะ มันจะชิว
โอ้คนละเรื่องครับ
<laughs> กับ eco เลยใช่ไหมกับ normal
ครับ
ความเร็วสูงสุดไม่เกิน106ค่ะ
ไม่หมดแล้ววิ่งในเมือง
แค่80-90ก็ไวอยู่นะคะ
ทุกวันนี้ผมยังขับไม่เกิน80ปกติ
<laughs> แซงรถ10ล้อก็แซงได้นะคะ ด้วยรถมันเบาะมันสูงเนาะทัศนวิสัยค่ะการมองเห็นนะชัดกว้างสูงกว่ารถน้ำมันทั่วไป ถ้าเทียบกับ Vios หรือยาริสเงี้ยนะคะจะเตี้ยกว่าเราเนาะถ้าเรานั่งเทียบกันในรถอย่างเงี้ยค่ะถ้าจอดติดไฟแดง ของเรานี่กว้าง กับรถแล้วก็ลองถอยหลังก็ได้นะคะชี้เกียร์ถอยก็ได้
มุมเลี้ยว
แคบ
5 เมตรหรือน้อยกว่านั้นน่าจะน้อยกว่านั้นนะ เนาะ
ประมาณหนึ่งเลนเนี่ยหนึ่งเลนของเนี่ยน่าจะได้อยู่
ไม่ถึง5 เมตร
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมว่า
ลองถอยก็ได้ค่ะ
ตกขวาก่อน
มีกล้องมองหลังสีถอยหลังให้ค่ะ
อันนี้มีกล้องรอบคันไหมครับไม่มี
ไม่ค่ะมีกล้องแค่กล้องมองหลัง แต่ตรงเนี้ยมีที่เสียบ USB นะคะลูกค้าสามารถเพิ่มกล้องได้ เสียบ USB ได้เลย
กล้องเลี้ยวด้วยนะรอบเลยนะ เลี้ยวตามองศาพวงมาลัย
เส้น ใช่ค่ะมีแค่เส้นเดียวได้
รถบางคันเป็นล้านยังไม่ให้เลย
ใช่จริงๆแล้วก็เนี่ยออโต้โฮเนี่ยออโต้เบรกโฮปลั๊กไฟฟ้าพี่ รถน้ำมันทั่วไปยังไม่มีนะบางคันเนาะเป็นเบรกแบบยกก้านอยู่เลยตอนนี้เราไม่ต้องปลดล็อกอะไรทั้งสิ้นเราเหยียบคันเร่งค่ะเดี๋ยวมันปลดล็อกให้ออโต้เลย
ขอลองโหมด
ได้ค่ะเปลี่ยนได้ตลอดเลยค่ะ
โค
พี่ลองเหยียบสุดเลยก็ได้ eco พี่แบบเหยียบสุดสุดมิดเลยอย่างเงี้ย เล็งไปมันก็ขึ้นนะมันก็ได้
ประมาณ
อ่ะอันนี้ลองเห็นไหมพี่มันก็ช่วงล่างมันก็แน่นนะดีนะคะ
แน่นมาก
แต่ถ้ารถโมที่ <laughs> ช่วงล่างไม่ได้เลย แต่อันนี้โอเค
เราไม่เคยขับ หาคนอื่นครับ
เดี๋ยวเอาไปในนู่นก็ได้ค่ะเห็นมีช่องว่างข้างรถ ตรงรั้วนะคะ
นุ่มนะช่วงล่างนุ่ม
ช่วงล่างนุ่มค่ะเป็นแม็กสัน พีคอยสปริงค่ะ ข้างรถวนก็ได้ค่ะจอดข้างรถวนก็ได้
แต่เปลี่ยนเกียร์ต้องนิดนึง
<laughs> ถ้าใหม่ๆไม่คล่องทางมันก็ต้องมองดูเหมือนกัน
เอามาขับได้นะจริง
ขับไว้ไปทำงานนะพี่สบายเลยน่ารักดี
เบี้ยวแน่นอน
คันเล็ก ได้อยู่ค่ะตรงค่ะพี่ดูเส้นเหมือนเบี้ยวนะแต่มันได้นะพี่ตรง เส้นอาจจะดูเบี้ยวนิดนึง โอเคค่ะแค่นี้ก็ได้
แล้วเราก็พี
ใช่ค่ะสมมุตินะพี่ถ้าพี่ลองเอาตัวดีลองเปลี่ยนเป็นตัวดี แล้วพี่ถอดคาด belt หรือลงจากรถไปได้เลย พี่ปล่อยเบรกปล่อยอะไรทุกอย่างเลย
ไปแล้วนะ
ไม่เป็นไร
คนถ่ายก่อนนะ
ง้างออกมาเลยค่ะมันต้องง้างเนาะเวลาเปิดค่ะพี่ลองกลับหันลงมาดูค่ะเป็นตัวพีเห็นไหม มันมีเซ็นเซอร์อยู่ใต้เบาะนะคะรถคันนี้
โอ้
บางทีแบบคนแก่นะพี่เนาะลืมเปลี่ยนตัว D ตัว N ตัว R อะไรอย่างเงี้ยค้างตัว D ไว้ไม่เป็นไรค่ะ
ครับอันนี้เราจะดับรถยังไงฮะ
เราแค่ผ่อน อันนี้เดี๋ยวเราไปล็อกจาก นี้ได้ หรือว่าถ้าจะนั่งรอในรถเนาะรอแฟนสมมุติพี่จะเปิดกระจกรอแฟนพี่จะดับรถพี่ดับตรงนี้ค่ะมันจะมีปุ่มดับตรงนี้ ที่ลองกดดูค่ะ อย่างเงี้ยไม่เปิดแอร์ไม่เปิดอะไร อยากจะนั่งแบบเปิดกระจกไว้เนาะ
อ่า
ก็ปิดตรงนี้ เหมือนเป็นการ restart รถเนาะตรงนี้นะคะ
ข้างใต้
แต่จริง ๆ ค่ะ เราต้องล็อกจากรีโมททุกครั้งในการปิดรถนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราเดินออกไปเราไม่ทำอะไรมันจะล็อกให้ไหมครับ
เราต้องตั้งค่ะ มันจะมีล็อก
เราต้องตั้ง
auto ได้ค่ะ
ครับเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ อย่างนะคะ ค่ะ
ตรงนี้มืดหมดแล้ว
เดี๋ยวไอลองล็อกรถนะคะ นี่ค่ะพี่ขึ้น auto หมดเลย
คลิปครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ เดี๋ยวเอาไปเปิดห้อง ค่ะสวัสดีค่ะ
คันนี้เริ่มเห็นวิ่งในเมืองบ้างแล้ว ก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจรถคันนี้อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Wuling City EV เชียงใหม่ by แสงชัย ที่ให้เรามาทดลองขับในวันนี้ เพื่อนๆสมาชิกสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ปรากฏหรือใน description ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ